ไปบีไหมบี
ตัวไว้ เดี๋ยวมาเครียดอีกละสีดำ ว้าอันนี้หมอไหมเนี่ย
ไม่ใช่
อ้าวเหี้ยใครวะ ใช่ไม้คิง คิงมันไม่ค่อยมีคนมีหรอกตอนเนี้ย โอ้ยสิง
ก็แล้วการ์ดจอมันพังได้ไง
ไม่รู้เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวรอมันจะเข้าที่คุยกับสาวอยู่แล้วเราเดี๋ยวรอตามตัว
ก็คือว่า มันซื้อผิดร้านเหรอ
มันเป็นแบบเดิมอ่ะมันเป็นแบบเดิมที่ซื้อมาแรกๆอ่ะ
อ่ะแสดงว่ามันใกล้จะพังกันเด็
มันเป็นการ์ดจอขุดเหรอหมอพวกเป็นอย่างนั้นนะ
เออ แล้วมันก็
มัน
ขาย
หมอว่าคุ้มไหมล่ะซื้อมาภาษามันก็คุ้มอยู่ดีล่ะ ใช้มานานไง
มันใช้ได้กี่เดือนอ่ะเดือนเดียวเองอะ
<laughs> นั่นแหละ
เออ
ก็วิ่งมาเฟรมเดียวเดียวแล้วมันก็ติดเลยติดพวกความลื่นไปเลย
นี่นะนี่ซื้อมา3,200จะได้ประมาณกี่ปีวะ2-3 ปีอ่ะ
เอ้เหรออันไหน
เออกัดขุดอ่ะอัน5,500 XT อ่ะ
เอ้เหรอ3,200 ปีแล้วมันพัง
มือสองอ่ะ
ทำไมมันพังอ่ะ
เปิดคอมทิ้งไว้แล้วก็ไปนอนเลย
ทุกวันอ่ะนะ
วันเดียว
อ่ะใช่เหรอพังเลยเหรอ
วันเดียวเลยเออ พังเลย
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
เรียบร้อยเลย
อ๋อถ้าเราเจอพวกดำนี่มันหุ่มต้งแล้วแน่แหละ ไอ้เฮียนั่นที่เราแพ้นี่หว่า ตามมึงเข้ามากันเยอะๆเลย เฮ้ย
หิวข้าวแล้วค่ะ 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 หิวข้าวแล้วค่ะ
โอ้โหมีแต่อันเยอะๆโอ้
ไอ้สีเสื้อมันเลาะมัน มองเราอ่ะมันมองเราอ่ะ
นี่หรอกไม่มีใครมองเราหรอก
โอ้ดำเต็มที่เลย
ใช่ไง เราจะซวยกันหมดเนี่ย อะไรไอ้ควายมาเหอะวะ สู้นะ สองตัวบาทกูก็สู้อ่ะ
มันหมุนกันเองอ๋อคุณภาพ
สวย มันจะมาเอาเราหมอเข้ากลางเลยเข้ากลางเลยเข้ากลางเลยไอ้ชมพูแป้งโดนด้วยอ่ะ
มันมานะ วิ่งช้าจังวะ
กลางเลยหมออยู่กลางเลยอยู่กลางเลย
เชียร์น้ำเงินมาน้ำเงินมา
เอ้ยเรียกดำเรียกดำไปกันมันก็โดนไปกันอ่ะ
อืม
อะไรก็ได้มั้ย ยัง
อุ้ยเหี้ยไม้สอง
โอ้ตาย ทำไมบัม
ตัวเลย
User entered your channel.
โยมันจามาชีก็โตมาเลมาโอมาอาชีเบมันโตมาอ่ะอ่ะพี่โม พี่โม
บี้มึงจะย้ายแก๊งเหรอ
เออ
ไม่ย้ายเราคิดแล้ว
เอ้า
คิดมาคิดมาไม่อยากย้ายป่ะ
มึง มึงไม่เข้าแก๊งอ่ะไม่ลองเข้าแก๊งดูอะ
ไม่เอาอ่ะ ผมเข้าแล้วใช่ไหมผมกลับมาไม่ได้
เออถูก
เขาไม่ ให้ผมกลับมา
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้พี่เบสิบอกว่าออกแล้วไม่ต้องกลับมา
เอามึงอยากลองดูใช่เหรอ
พี่อยากร้องแต่เขาบอกว่าถ้าไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีกเขาบอกอย่างเงี้ยไม่ให้เข้าแล้ว แล้วผมทำยังไงอ่ะ
ก็จริง ก็ทำใจไงเนาะ
เออมึงรู้หรือเปล่าถ้ามึงจะเข้าแก๊งอ่ะมันต้องทำอะไรบ้าง
ทำทุกอย่าง
ก็จ้างมันถ้ามันอยากร้องก็ให้ไปร้อง
เออ
ไม่อยากไม่ไปแล้ว
ไม่ได้รับแล้ว
นะเห็นไหมนี่ก็บอกเลยมันไม่ไปละ
มึงต้องรันเช้ายันเย็นอ่ะ โรงเรียนก็ห้ามไปอ่ะ
ไปก่อนเลย
เนาะ แล้วรูปไหนรูปไหนอะ
ผมไม่เห็นพี่เบิกรถ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ดูกระดาษน้ำเงิน ตอนก็ ปานรอยยิ้ม
นักล่ารอยยิ้ม มีโค้ดไหมเนี่ยเฟกเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ประเทศเฟกหายไปไหนวะ
ว่าทำไมแก๊งมันเล่นลูปเอ้ยทำไมแฟนมันเล่นลูปกันโหดจังวะ ไม่คิดจะรับจะนอนกันเลยเหรอเนี่ย
เอ้ามันรันเนี่ย แบบมันรันครบตลอดอ่ะทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะ
ก็พวกเขาอยากได้นี่ไม่ใช่เหรอ
นะ
ไปกิน อยากรู้ว่าคิมออลูแบบปีนี้มันจะเป็นไงบ้าง
มึงเข้ามาช่วยให้มัน top 10ดี
มาจกฟรีมา
โอ้เราอยู่ที่16อ่ะพี่คิดไงอ่ะ
แป๊บเดียว
รู้อยู่ว่าแป๊บเดียวแต่มันมีคนรันไหม
กี่โมง มีกูรันอ่ะ
ก็นั่นแหละผมรู้อยู่ว่าพี่รันอยู่คนเดียวเนี่ย
เออ
ผมเห็นนะพี่รันคนเดียวมา3-4 วันแล้วเนี่ย
แต่ว่าหมดอะไรวะ
เฮ้ยพี่เอสก็ว่าแต่กับผู้สาวไปหาเพชรนี่นั่นแหละ
อะไร
เฮ้ยเหี้ย
ไม่ผมพูดสักทีเถอะ
เอ้า อะ
ปาร์ตี้โดนผมไหม
แหลกเค
ปุ้มนับ เจ็ด กาที่ ฟ้าไปบอกฟ้าไหมล่ะหมอ ฟ้ามา
ฟ้าอย่างไกลอ่ะ
เออไป
ความที่ไรที่ยืดใจ
อะไรนะผมถามว่าเต็มหรือยังพี่เดี๋ยวผมโทรหาพี่
อ๋อตอมไปไหนล่ะ
ถ้าเป็นแก๊งผมปรับคุณนะ
เรียบร้อยครับ
ในราคาแก๊งนะ
ก็จะแพ้ทุกทางไม่มี อ๋อ
อยู่ไหน
จะไปบล็อกไหน